สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teaching with Appiness เพื่อเรียนรู้เทคนิคการใช้อุปกรณ์ของ Apple ในการจัดการเรียนรู้และการทำงานของนักการศึกษา ในวันนี้เราจะลองนำแอป Swift Playgrounds มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้คำสั่งและฟังก์ชันกันนะครับ โดยก่อนอื่นเรามาลองดูว่าคำสั่งมีความเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราอย่างไรกันก่อนนะครับ ในชีวิตประจำวันของคุณครูทุกท่าน คงเคยอ่านและทำตามคำแนะนำในคู่มือ ซึ่งได้อธิบายขั้นตอนในการดำเนินการบางสิ่งบางอย่างไว้ อย่างเช่น การปฏิบัติตามคำแนะนำในคู่มือการประกอบชิ้นส่วนของเฟอร์นิเจอร์ที่เพิ่งซื้อมาใหม่ หรือการทำอาหารเมนูใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยทำมาก่อนตามตำราอาหารที่ค้นหาได้จากอินเทอร์เน็ต หรือในบางครั้งก็จำเป็นที่จะต้องสวมบทบาทเป็นผู้บอกขั้นตอนในการทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้ผู้อื่นทำกิจกรรมตามที่ต้องการ เช่น การบอกให้เพื่อนหรือคนในครอบครัวช่วยเตรียมอาหารค่ำ หรืออาจบอกให้พวกเขาช่วยจัดกระเป๋าเสื้อผ้า และเตรียมของใช้จำเป็น เพื่อการเดินทางไปท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ ใช่ไหมครับ ข้อความหรือคำอธิบาย วิธีดำเนินการหรือขั้นตอนในการดำเนินการ เพื่อทำกิจกรรมต่างๆ เหล่านั้นเอง คือคำสั่ง ในการสร้างคำสั่งนั้นเพื่อช่วยให้ผู้รับคำสั่งสามารถทำสิ่งต่างๆ ได้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ และสามารถปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ได้โดยไม่เกิดความผิดพลาด หรือคลาดเคลื่อนไปจากที่ต้องการ เราจำเป็นจะต้องสร้างคำสั่งที่มีความกระชับ ชัดเจน และนำมาเรียงต่อกันเป็นลำดับ ตั้งแต่ต้นจนสิ้นสุดการทำกิจกรรม ตัวอย่างเช่นคำสั่งเพื่อการแปรงฟันที่ถูกต้องและชัดเจน อาจประกอบไปด้วยขั้นตอนต่างๆ ตามลำดับดังนี้ 1. เดินเข้าไปในห้องน้ำ 2. หยิบแปรงสีฟัน 3. บีบยาสีฟันลงบนแปรงเล็กน้อย 4. อ้าปาก 5. เริ่มแปรงฟันไปเรื่อยๆจนครบทุกซี่ 6. บ้วนปากด้วยน้ำสะอาด 7. หากยังมียาสีฟันติดอยู่ให้บ้วนปากอีกครั้ง 8. ล้างแปรงสีฟันให้สะอาด 9. เก็บแปรงสีฟัน ในการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้คำสั่ง คุณครูอาจลองให้เด็กๆทำกิจกรรมโดยการจับคู่กับเพื่อน และออกคำสั่งให้เพื่อนทำกิจกรรมบางอย่างง่ายๆ เช่น การแต่งตัว การเดินหาสิ่งของ หรือการจัดสิ่งของบนโต๊ะ กิจกรรมดังกล่าวจะช่วยให้เด็กๆรู้จักวิธีจัดการกับเรื่องต่างๆในชีวิตประจำวัน และเห็นความสำคัญของการใช้คำสั่งตามลำดับที่ถูกต้อง รวมทั้งเกิดทักษะในการแยกย่อยปัญหา ซึ่งเป็นทักษะสำคัญในการ coding เพื่อสั่งงานให้คอมพิวเตอร์หรือเครื่องจักรทำงานตามที่เราต้องการทีละขั้นตอน สำหรับการใช้ Swift Playgrounds ในการเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างและใช้คำสั่ง คุณครูสามารถใช้บทเรียนเรื่องคำสั่ง ซึ่งอยู่ใน Playground Book เรื่อง เรียนรู้วิธีเขียนโค้ด1เพื่อทำกิจกรรมการเรียนการสอน โดยเด็กๆ จะได้เรียนรู้วิธีการออกคำสั่ง ผ่านการเล่นเกมเพื่อช่วยไบร์ทในการปฏิบัติภารกิจบนโลกปริศนา โดยในบทเรียนจะประกอบด้วย ด่านที่ 1 เรื่องการออกคำสั่ง ซึ่งในด่านนี้ผู้เรียนจะได้ลองนำคำสั่ง move forward เพื่อบอกให้ไบร์ทเดินไปข้างหน้า และ collect gem เพื่อบอกให้ไบร์ทเก็บเพชร มาเรียงลำดับเพื่อปฏิบัติภารกิจ ด่านที่ 2 เรื่องการเพิ่มคำสั่งใหม่ ซึ่งในด่านนี้ผู้เรียนจะได้สร้างคำสั่งที่ยาวและซับซ้อนขึ้นอีกนิด ด้วยการใช้คำสั่ง turn left ในการบอกให้ไบร์ทหันไปทางซ้าย ด่านที่ 3 เรื่องการสลับเปิดปิดสวิตช์ซึ่งในด่านนี้นอกจากผู้เรียนจะต้องสั่งให้ไบร์ทเดินไปเก็บเพชรแล้ว ยังต้องใช้คำสั่ง toggle switch เพื่อเปิดสวิตช์บนพื้นด้วย ด่านที่ 4 เรื่องวิธีใช้ประตู ซึ่งผู้เรียนจะถูกท้าทายและต้องคิดแก้ไขปัญหาที่มีความซับซ้อนมากขึ้น ด้วยการสั่งให้ไบร์ทปฏิบัติภารกิจ โดยการเดินทางผ่านประตูข้ามมิติ เพื่อเก็บเพชรสำหรับด่านที่ 5 เรื่องการค้นหาและแก้ไขบั๊กและด่านที่ 6 เรื่องแบบฝึกหัดสยบบั๊กซึ่งผู้เรียนจะได้ฝึกอ่านและตรวจสอบ เพื่อค้นหาความผิดพลาดของวิธีการไขปริศนา และทำการแก้ไขเพื่อให้ไบร์ทปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จ และในด่านที่ 7 เรื่องเส้นทางที่สั้นที่สุด ซึ่งเป็นด่านสุดท้าย และมีวิธีการไขปริศนาได้หลายวิธี นักเรียนของคุณอาจจะต้องแข่งขันกันว่า ใครจะสามารถไขปริศนาได้ด้วยการใช้คำสั่งที่สั้นที่สุด หลังจากที่เด็กๆเข้าใจเรื่องคำสั่งแล้ว คุณครูยังสามารถต่อยอดกิจกรรมเพื่อการพัฒนาทักษะในการหารูปแบบ ให้กับผู้เรียนได้โดยใช้บทเรียนเรื่องฟังก์ชัน เพื่อสร้างชุดหรือกลุ่มของคำสั่งที่มีชื่อกำกับไว้ ซึ่งจะถูกนำมาใช้ในการแก้ไขปัญหา และสามารถนำกลับมาเรียกใช้ใหม่ได้อีกในภายหลัง เช่นการสร้างฟังก์ชันชื่อ Brush Teeth เพื่อบอกให้แปรงฟันของคุณ ซึ่งมีขั้นตอนต่างๆ ตามที่ปรากฏบนจอภาพนี้ และในทุกๆเช้าเมื่อมีคนบอกเราว่าแปรงฟันของคุณเราก็สามารถทำตามขั้นตอนต่างๆ เพื่อแปรงฟันได้ทันที หากคุณครูต้องการนำแอป Swift Playgrounds มาใช้เพื่อพัฒนาทักษะการคิดเชิงคำนวณให้กับผู้เรียน หรือใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณ เราขอแนะนำหนังสือชุด ใครๆก็เขียนโค้ดไขปริศนาได้ โดยจะมีทั้งคู่มือสำหรับผู้สอน และแบบเรียนสำหรับผู้เรียน ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีจาก Apple Book Store ทั้งบนเครื่อง iPad และ Mac สำหรับท่านที่ต้องการศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้เครื่อง Mac เพื่อการจัดการศึกษา สามารถศึกษาได้ฟรีจากแหล่งเรียนรู้ระดับมืออาชีพ เพื่อพัฒนาการสอน Apple Teacher Learning Center ที่เข้าถึงได้จาก QR Code ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Teaching with Appiness และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับ สวัสดีครับ